โอ้ sorry ได้สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เดินกลับ นี่
รีวิวตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะกินมา
มารีวิวตรงนี้
อ่า ชิม ซูบอกว่าหวานหวานอะ
ไม่กินรสชาตินี้
ไม่เคยกินรสชาตินี้
แตงไทย
feel แรกกัดไปเหมือนแตงไทย
เหมือนกินแตงไทย พอสักพักปุ๊บ
กลายเป็นอะไร
ไม่ใช่มาอะไรกันไม่รู้
มันคือมะเขือเทศ
โอ้
แตงไทย
เทศบวกสับปะรดบวกแตงไทย เปรี้ยวๆจืดๆหวานนิดๆงงกัน
เปรี้ยวแต่จืด ไม่เหมือนองุ่นดำ
ไม่ใช่องุ่นดำองุ่นที่แบบต้นแบบ ขึ้นที่ต้นอ่ะเป็นต้นอ่ะ
อืมเปรี้ยวแล้วก็มีเม็ดด้านในสีขาว ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่
องุ่นบราซิล
นี่คือสตรอเบอรี่สีแดงมาก
ลูกลูกใหญ่นี่สองร้อยเลยนะลูกใหญ่ยี่สิบอ่ะ
นิ่ม สตรอเบอรี่นิ่ม
มันจะมีชาอีกอีกยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะสามกล่อง
หวานเย็น หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยว
สามกิโลสิบแปดแต่มันเป็นเลยกำปง
เออน่ารักมาก อันนั้นไม่อิ่ม มาแล้ว มาแล้ว
ใช่มันจะเนื้อเยอะๆกว่าถ้าแบบนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่หอม
อันนี้เนื้อน้อยเฮ้ยแบบไม่หอมนี่แหละกำลังดีพี่แต่ว่ามันมันไม่
เฮ้ย
ไม่เละเหรอ
ยังไม่เละใช่
เฮ้ยพี่ว่าตัวนี้น่ากินกว่า
อ่า
จริงดูทรง
ตัวไหน ตัวไหน
ถ้าถ้าหอมเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เม็ดเยอะของครับ
อ่ะเอาอันนี้นะ หอม โอเค
อันนี้หอมยังยังไม่อะไรนะ
คั่วหลุดแล้ว
ยังไม่เละยังไม่เละ
อันนี้
นี่ ระวังรถมามาอยู่นี่ เข้ามาอยู่นี่
อ่าเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
อยู่กิโล
สามโล สามโล สามโล
Tiga kilo seratus.
เออ ระวังรถนะ อ่ะ
Bayang bang. Ya, berjinang lagi suya raket rebung lagi.
ดูมีดเขาแบบเก๋ดีเนาะ
Berjinang boleh.
การเรียก ทุเรียน
Dia bang tanya mai tanya apa.
อ่า
บรรยากาศการรอทุเรียน
โอ้พระเจ้า
Bang tengok dulu bang.
น่ะ
อ่ะ ชิมชิม
Masak ke tak masak?
อ่ะชิมชิม
Dia buah baru jatuh.
อืม
Keras sikit lah buah baru jatuh.
อุ้ย
อ่าของใหม่
Go. Go. Go.
น้ำแข็ง
Kita yang anu yang yang kena pakai
อืม
เป็นไงเพื่อน
ได้อร่อย
เหรอ
Baik ya.
โลสี่สิบสามโลนะสองลูกสามโลอ่ะ
Ni apa ni lah sui kita.
บอกแล้วแม่งเป็นคนไทยฮาเลย
Bayan yang kita.
เนื้อเยอะ